สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับวันนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมโค้งสุดท้ายครับอาจารย์นิรนามงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 68 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ พอเราเขียนเลขไว้ให้แล้วก็เอามาวางไว้คือเก่าละเพิ่นว่า ให้พิจารณาเอา ตัวเลขเพิ่นว่ามักบ่มักก็จังพิจารณาเอา บ่าวหน่องก็คิดอยู่เด้ หลายคนโทรมาถามบ่าวหน่องนะว่า บ่าวหน่องเลขงวดนี้มันสิเบิ่นบ่เพิ่นว่ามันสิหามบ่ บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้คือกันครับ บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้คือกันว่ามันสิเบิ่นบ่มันสิหามบ่แต่ว่าเฮาก็อย่าประมาท เพราะว่า เลขเบิ่นเลขหามนี่ มันออกมาได้นะออกมาได้ตลอดแล้วตอนนี้ เลขเพื่อนบ้านก็เบิ่น ทึ่งเบิ่นทึ่งหาม เดี๋ยวถ้าเบิ่งวันจันทร์ เนาะถ้าเบิ่งวันจันทร์กับ วันจันทร์ ถ้าเบิ่งสิเป็นจังไดสิหามหรือสิเบิ่นนะเลขเพื่อนบ้านเอาไว้ถ้าเปรียบเทียบ หลายคนก็ได้รับโชคไปนำกัน กับพ่อเพิ่นเนาะพ่อเพิ่นก็ดีใจนะครับว่าได้โชค งวดนี้ สิเป็นจังได จังมาลุ้นกันอีกเทื่อนึง บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ครับว่าเลขมันสิมาตัวใดแต่ว่า เพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็เอามาบอกสู่ฟัง เลขงวดนี้ ก็มีแต่ตัวงามๆ เพิ่นให้มา เพิ่นว่าลองพิจารณาเอาเพิ่นว่าอย่าลืม แต่ว่าในตารางนี่บ่มี6ไม่มี6นะครับแต่ ก็ให้ระวังนำเพิ่นว่าสินะ พอเพิ่นเขียนมาให้918 3ตัวข้างบนนะครับ918 0อยู่ตรงกลาง เพิ่นว่า0อยู่ตรงกลาง แล้วก็3ตัวข้างล่างก็มี4มี5มี2นี่ครับเลขของอาจารย์นิรนาม ก็เดี๋ยว รอเลขวิ่งเจออนอยู่ บ่าวหน่องจะเอามาไว้ถ้าเปรียบเทียบกันกับเลขพอเพิ่น เลขวิ่งเจออนเพิ่นกับบ่ทันให้มาเพิ่นว่าเดี๋ยว จังเอาเด้อบ่าว มื้อนั้นคุยกัน เพิ่นว่าเดี๋ยวจังเอาให้ เบิ่งอีกก่อนจักมื้อสองมื้อก่อนเพิ่นว่า ก็เลยว่าอย่าเอาอันนี้แห้งหลายว่าซั่นอย่าเอาหมอแห้งหลายงวดว่าซั่นเลขของเพิ่นวิ่งเก้ากับวิ่งหาเนาะ มันก็เข้า91ก็ได้โชคกันไป เพิ่นก็วิ่งของเพิ่น ปกติเนาะ 50,000 60,000 ก็เรื่องของเพิ่นไป นะเว้าเลขของอาจารย์นิรนามนี่ล่ะ <laughs> เลขอาจารย์นิรนามเนาะครับเนาะ ตรงกลางเป็น0 3ตัวบนมี9มี1มี8แล้วก็3ตัวข้างล่างมี4มี5มี2ลองพิจารณาเบิ่งลองจับคู่เบิ่ง งวดว่าหัน 2 2หยังก็246บ่แน่ได้อาจจะเป็น249ก็ได้เด้งวดนี้ บ่แน่ที่กันมันเป็นไปได้เบิดได้ผู้ใดมักเลขตัวใดก็ลองจับคู่มั้งเด้อ ไผมัก91 81 09 09 02 05 04 08ได้เบิดครับ ก็ลองจับคู่เบิ่งขันมักเนาะ902 905ก็เป็นไปได้082จังซี่09 09 098จังซี่ก็ได้ อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด501จังซี่เนาะ ก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งผู้ใดมักเลข2โต ในนี่ก็ลอง จับใส่กันเบิ่ง นะครับเนาะ ลองจับใส่กันเบิ่ง เพื่อเฮามีโชคไปนำกันกับพ่อเพิ่นนะครับเนาะมื้อนี้บ่าวหน่องก็มาอยู่กับทอมปูเพราะว่าเลขพอเราเอามาวางไว้นี้แต่จุดธูปให้พ่อเพิ่นนำจุดเทียนไหม จุดเทียนใหญ่ จุดเทียนใหญ่ให้ปู่เพิ่นนำ ก็มี FC ส่งธูปกับเทียนมาเอามาเข้าพรรษากับปู่ เพิ่นบอกว่า อยากให้บ่าวหน่อง ถวายปู่ให้แน่ว่าซั่น ก็ บ่าวหน่องก็เอาถวายปู่ให้แล้วเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็ส่งให้เพิ่นแล้วเรียบร้อยส่งเลขให้เพิ่นเพิ่นบอกว่าให้ จุดธูปให้นำแนวว่าซั่นบ่าวหน่องก็จุดธูปให้เพิ่น แล้วก็ เพิ่นบอกว่า ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะได้มา เที่ยวบ้านบ่าวหน่องมาไหว้กับปู่มาไหว้กับทอมปู่เองว่าซั่นมาครับยินดีต้อนรับทุกคนครับถ้าผู้ใดอยากมาเนาะ ถ้าผู้ใดอยากมาบ่าวหน่องยินดีต้อนรับทุกคนครับแต่ว่าขอให้บอกล่วงหน้า อย่ามาแบบจับจูดนะ <laughs> หูว่าล่ะมาแบบจับจูดคือ มาจ่อๆแล้วจังมาบอกจังดีนะบ่าวหน่องก็สิเตรียมโตเตรียมการบ่ทันแต่ผู้ใดอยากมา ถ้าได้มาศรีสะเกษ ก็อย่าลืม บ่าวหน่องนะครับเด้อ ทักมาหาบ่าวหน่องได้นะเลขอาจารย์นิรนามครับ มาย้ำเลขเพิ่นอีกรอบหนึงเนาะมี9มี1มี8ตรงกลางเป็น0แล้วก็มี4มี5มี2เมื่องวดนี้เลขออกวันพุธเนาะ มันสิหามอยู่บ่นอมันสิเบิ่นอยู่บ่นอ ก็บ่แน่เลยเนาะอิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด แต่คัน สิเบิ่นหรือหามนี่ บ่าวหน่องมัก44เด้อ44 99จังซี่1122สิ11วันเกิดบ่าวหน่อง22พ.ศ.เกิด46ว่าหันก็ออกแล้วเพราะไออายุบ่าวหน่องย่างเข้า46มันก็ออกแล้ว99จังซี่ 44แต่ว่าบ่าวหน่องก็ยังซื้อทะเบียนรถอีหลาน้อยไว้อยู่ได้99นะ9902โอ้ยได้ให้บ่าวหน่องพลิกไปพลิกมานะครับเด้อเพราะว่าหยัง บ่าวหน่องปวดหลัง บ่าวหน่องปวดหลังครับก็เลย ดิ้นไปดิ้นมาอย่าเพิ่งรำคาญกันเลยครับเด้อบัดสิว่านั่งเว้าคลิปอีหยังก็ยังดุกดิกดุกดิกไปมาเนี่ยบ่าวหน่องปวดหลังถ้าบ่าวหน่องนั่งแจบกับพื้นแนวนี้บ่าวหน่องสิปวดหลังครับ ปวดมานานแล้วล่ะ ปวดมาบ่หายจักเทื่อ ไปจับเส้นจับเอ็นไปจัดกระดูกอีหยังก็บ่เซาจักเทื่อ ก็คือสิเป็นจังซี่ล่ะคือเบิ่งทรงก็สิเป็นจนฮอดมือ ตุยพุ่นล่ะ <laughs> แต่ว่า เฮ็ดงานได้อยู่แต่ว่ายกของหนักบ่ได้ ปวดแฮง บัดนี้มานี่เด้อบัดนี้ นิ้วล็อกบัดนี้ ตอนกลางคืนเช้ามานี่นิ้วล็อก นิ้วกลางมื้อนั้นลักมือมื้อนั้นล็อก2นิ้ว นิ้วกลางกับนิ้วนาง บัดนี้นิ้วนางเศร้า บัดนี้มาเป็นนิ้วกลางบัดนี้ ยามเช้ามานี่ล็อกแบบ กำมือสิเนาะตอนเช้า ยุงสิเลยล่ะนี่ ดึงบ่ขึ้นเลยต้องซอยครับต้องซอยก็เลยว่าห่วย เป็นไปเป็นมาจังได๋คันว่าเฒ่าแห้งมันก็คือจังบ่ปานใดนะคนเฮาก็คือจัง บ่ทันเฒ่าแห้งปานใดแต่ว่าคือจังเป็นตันเป็นดีแล้วนะ ก็เมื่อยคือกันเด้เมื่อยเอาเจ้าของนี่นะ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังดอก ให้มันเป็นโลดมันสิเป็นหยังไงมันเป็นเนาะใหญ่ล่ะเฒ่าแล้ว <laughs> ก็ได้ให้ลูกเรียนจบเลยก็โอเคกันล่ะนะครับเด้ออ้าวฝากเลยอาจารย์นิรนามเลยครับเด้อแต่ว่าพอเราบ่ได้เว้าส่วนตัวว่า เพิ่นมักอีหยังเป็นหลัก แต่ว่าเพิ่นก็บอกแค่ว่า ย่านมีเก้า กับศูนย์เพิ่นว่า งวดนี้ย่านมีเก้ากับศูนย์แต่สิเป็นเก้าหยังแต่จักสิเป็นศูนย์หยังเพิ่นว่านะ หรืออาจสิบ่มีก็ได้ มันก็เป็นไปได้เบิดแล้วว่าแต่ว่าคันเรามักอีหลีเรามักเก้ากับศูนย์ครับงวดนี้ แต่ลองพิจารณาเอานะครับเนาะอาจารย์นิรนามครับงวดวันที่16กรกฎาคม68เบิ่งไหวฟังไหวเป็นแนวทางเนาะครับน้องบ่าวหน่องก็มาอยู่กับปูสิละมื้อนี้ก็มานั่งอยู่กับปู ผู้ใดอยากได้พระบูชาปู ก็ทักไลน์มาหาบ่าวหน่องเลยนะครับยังมีให้บูชานะครับเห็นว่าเงียบๆบางทีบางคนว่าเบิดละบ่ยังมีอยู่ครับยังพอมีเหลืออยู่บ่หลาย ผู้ใดอยากบูชาก็ทักไลน์มาหาบ่าวหน่องได้นะครับเนาะ มีให้บูชาครับผม ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดที่16กรกฎาคม68เลขอาจารย์นิรนามครับโค้งสุดท้ายละก็ขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านสวัสดีครับ